ใครคือครู ครูคือใครในวันนี้ ใช่อยู่ที่ปริญญามหาศาล ใช่อยู่ที่เรียกว่าครูอาจารย์ ใช่อยู่นานสอนนานในโรงเรียน ครูคือผู้ชี้นำทางความคิด ให้รู้ถูก รู้ผิด คิดอ่านเขียน ให้รู้ทุกข์ รู้ยาก รู้ภาคเพียร ให้รู้เปลี่ยนแปลงสู้ รู้สร้างงาน ครูคือผู้ยกระดับวิญญาณมนุษย์ ให้สูงสุดกว่าสัตว์เดรัจฉาน ปลุกสำนึก สั่งสม อุดมการณ์ มีดวงมารเพื่อมวลชนใช่ตนเอง ครูจึงเป็นนักสร้างผู้ใหญ่ยิ่ง สร้างคนจริง สร้างคนกล้า สร้างคนเก่ง สร้างคนให้ได้เป็นตัวของตัวเอง ขอมอบเพลงนี้มาบูชาครู
ด้วยสัจจะที่ฉันปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง
นายวินัย บุญช้าง ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านยางงาม เกิดเมื่อวันที่ สิบเก้า มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยเจ็ด ผลงานดีเด่น รางวัลเสมาพิทักษ์เข็มลูกเสือจิตอาสาพระราชทาน คติประจำใจ ทำดี พูดดี คิดดี
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงกมลพัฒน์ทินบุตร หนูอยากจะขอบคุณผอ.ที่ให้หนูได้มาเรียนที่นี่ มอบการศึกษาให้หนู ขอบคุณผอ.ที่ซื้อรถเข็นให้หนู ให้หนูได้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุข สุดท้ายนี้หนูขอมอบเพลงนี้ให้ผอ.ค่ะ คือครูผู้คอยปั้นดาว ให้เป็นดาวดวงที่สดใส ทุ่มเทกายและใจด้วยแรงแห่งรัก โลกจึงมีดาวนับล้านดวง แต่ละดวงได้แจ้งประจักษ์ในความรักที่ครูเป็นผู้สอนสั่ง
นายสมหมาย ชูอินทร์ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านท่าม่วง เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยเจ็ด ผลงานดีเด่น โรงเรียนคุณภาพประจำตำบล คติประจำใจ สุขาสังฆสะสามัคคี ความพร้อมเพรียงของหมู่คณะ นำมาซึ่งความสุข
สวัสดีค่ะ ผอสมหมายนะคะ เป็นคนที่หล่อและใจดีมากเลยค่ะ ถ้าไม่บอกอายุผอนะคะ หนูคิดว่าผออายุยี่สิบต้นๆเลยค่ะ
ผอเป็นคนใจดีมากครับ และผมรักผอครับ
ถ้าผอเกษียณจากโรงเรียนบ้านท่าม่วงไปแล้วก็ขอให้กลับมาเยี่ยมบ้างนะคะ เพราะว่าพวกเราคิดถึงค่ะ
นางสมพร สาริพัฒน์ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านพังกาญ เกิดเมื่อวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยเจ็ด ผลงานดีเด่น กีฬาเทควันโด คติประจำใจ ตัวอย่างที่ดีมีค่ากว่าคำสอน นางสุภาพร วรรณนิยม ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดพระบรมธาตุไชยา เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยเจ็ด ผลงานดีเด่น สถานศึกษาพอเพียง และบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทยระดับปฐมวัย คติประจำใจ ทำวันนี้ให้ดีที่สุด
สวัสดีครับ ผมในนามตัวแทนนักเรียนของโรงเรียนวัดพระบรมธาตุไชยา ผมขออวยพรให้ท่านผอ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ขอบคุณครับ
นางสาวจันทวดี เหล่าเกื้อ ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดประชาวงศาราม เกิดเมื่อวันที่ หก มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยเจ็ด ผลงานดีเด่น ได้รับคัดเลือกเป็นข้าราชการพลเรือนดีเด่น จังหวัดสุราษฎร์ธานี ประจำปี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง คติประจำใจ ทำงานด้วยหัวใจ
สวัสดีค่ะ เนื่องในโอกาสเกษียณอายุราชการของผอ.จันทวดีเหลาเกื้อ ดิฉันนางสาวศิรดา ณ น่าน ตัวแทนนักเรียนโรงเรียนวัดประชาวงศาราม ขอให้ท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงไม่เจ็บไม่ป่วย ขอให้ท่านใช้ชีวิตหลังเกษียณอายุราชการอย่างมีความสุข และอย่าลืมคิดถึงพวกลูกๆชาวประชาด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
นางสาวลัดดา คัคนำพรปวิเวก นักทรัพยากรบุคคลชำนาญการพิเศษ กลุ่มพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุราษฎร์ธานีเขตสอง
ฝากใจ ไว้ให้เธอกับฉัน
เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม
ห่วงใยกัน
พุทธศักราช สองพันห้าร้อยเจ็ด
ทุกทุกวันเวลา
คติประจำใจ
ด้วยรัก
ถ้าวันนี้ถูกต้อง ไม่ต้องกลัวพรุ่งนี้
ที่เราเคยสร้างมา มันรักษาและคอยดูแล
นางประยูร พงษ์ประยูร
ดวงใจ
นักประชาสัมพันธ์ชำนาญการพิเศษ
สบายเหมือนที่เคยบอกกัน
สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุราษฎร์ธานีเขต สอง
ถูกใจกัน
เกิดเมื่อวันที่ สิบห้าตุลาคม
ก็ยังคบกันไป
พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหก
สร้างสม
ผลงานดีเด่น
ความรู้สึกมากมาย
นักประชาสัมพันธ์ชำนาญการพิเศษ
เก็บเอาไว้เป็นกำลังใจ
สายสะพายปัทมาภรณ์มงกุฎไทย
ที่ด
คติประจำใจ
ี
ทำวันนี้ให้ดีที่สุด
ทุกๆเรื่องราว รอยยิ้ม
นายจักรินทร์อักษรสม
ที่เราเคย
นิติกรชำนาญการพิเศษ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุราษฎร์ธานีเขต
รวมกันเป็นภาพ
สอง
สิ่งเหล่านี้คือความทรงจำตลอด
เกิดเมื่อวันที่ยี่สิบสี่พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยเจ็ด คติประจำใจ ไม่มีคำว่าสายสำหรับการเริ่มต้นใหม่
เมื่อมีวัน
นางสิริพร พลวิชัย ผู้อำนวยการกลุ่มนโยบายและแผน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุราษฎร์ธานีเขตสอง
ฝากเอาไว้แทนคำขอบใจ จริงๆ สิ่งเหล่านี้คือความทรงจำตลอดไป ฝากใจ ไว้ให้เธอกับฉัน ห่วงใยกัน ทุกทุกวันเวลา ด้วยรัก ที่เราเคยสร้างมา มันรักษาและคอยดูแล ดวงใจ สบายเหมือนที่เคยบอกกัน ถูกใจกัน ก็ยังคบกันไป สร้างสม ความรู้สึกมากมายเก็บเอาไว้เป็นกำลังใจ ที่ดี เก็บไว้ ทุกๆเรื่องราว รอยยิ้ม ที่เราเคยมี เก็บไว้ รวมกันเป็นภาพดีๆสิ่งเหล่านี้คือความทรงจำตลอดไป ด้วยรัก และด้วยความผูกพัน เมื่อมีวัน ที่ตัวฉันต้องไป จะขอขอฝากหัวใจ ฝากเอาไว้แทนคำขอบใจ จริงๆ เก็บไว้ ทุกๆเรื่องราว รอยยิ้ม ที่เราเคยมี เก็บไว้ รวมกันเป็นภาพดีๆสิ่งเหล่านี้คือความทรงจำ ตลอดไป